สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้เรื่องลีลาธรรมมายกรรมนะครับนะว่าจะว่าด้วยเรื่องจิตระเบิด นะคือมันจะเกิดกับคนที่เข้าสมาธิ นะครับ เข้าสมาธิ แล้วมันอั้นในตัวมันเองมากนะครับนะอันนี้เข้าเรื่องเลยนะเร็วๆเลยนะ คือพอเข้าสมาธิเนี่ยมันคือมันเป็นอุปทานในตัวมันเองนะในจิต นะครับ พอเป็นมากๆเข้าอั้นมากๆเข้ามันก็ระเบิดนะครับ คือมันต้องการคลายออกแต่ว่าคือเราก็พยายามจะ อัดมันเต็มที่เนาะ อ่ามันก็เลยระเบิดออกมานะครับ คลายออกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คิดว่าโอ้โหมันเป็นสิ่งวิเศษอะไรเงี้ยนะ ก็พยายามทำจิตให้ระเบิดบ่อยๆระเบิดบ่อยๆซึ่งไม่ใช่ นะ คือระเบิดเนี่ยมันคือมันการเป็นการการคลายตัวมันเอง เข้าใจไหมมันการคลายตัวมันเอง นะครับ คือ คือมันคลายตัวมันเองอ่ะก็ดีแล้ว แต่ว่าคือพอไปทำอีกแล้วมันระเบิดอีก มันก็แค่อัดแล้วแล้วก็ระเบิดอัดแล้วก็ระเบิดอยู่แค่นี้ <coughs> ไม่ใช่สิ่งวิเศษนะครับ บางคนก็คิดว่าเป็นสิ่งวิเศษนะครับ เหมือนกับการเข้านิโรธสมาบัติอ่ะ นะทุกคนก็คิดว่าโอ้โหเป็นสิ่งวิเศษยกย่องกันใหญ่ คือนิโรธสมาบัติที่เข้ากันอยู่เนี่ยนะเข้าถ้ำเข้าอะไรเงี้ย มันเป็นมันเป็นเรียกว่าวิถีของพรหมนะครับพรหมอรูปพรหมนะ อ่าก็คือไปแช่แข็งตัวเองไว้นะครับ ไม่ได้เป็นสิ่งวิเศษอะไรนะครับ ไม่ใช่นะ มันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ายกย่องด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งเหล่านี้ อย่าไปยุ่งอย่าไปเล่นมันมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนหลอกเอาหลอกเอาสภาวะทั้งหลายนะ ไม่ใช่เลยนะครับ นะหรือแล้วอย่างนึงคือบางทีเนี่ยเจอพวกเทวดงเทวดามาเชียร์อะไรเนี่ย ซึ่งมาโมทนาคือเทวดาไม่รู้เลยคืออะไรนะครับ นะแต่ว่าคือพอเจอความสว่างไสวเข้าไปเนี่ย คือมันมันเป็นการคลายออกตลอด มันไม่ต้องระเบิดอะไร มันคลายออกตลอด อันนี้คือนี่คือความสว่างไสวที่ สรรพสัตว์ทั้งหลายเขาสัมผัสได้เองรู้ได้เองนะครับนะนั่นคือก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องจิตระเบิด เพราะว่าหลายคน โดนเรียกว่าหลอกเยอะนะ เกิดญาณวิถีเกิดอะไรเงี้ยต่อเนื่องขึ้นมา มันก็กลายเป็นสิ่งที่โดนหลอกนะครับไม่ใช่วิเศษนะ อย่างที่วัดร่มโพเนี่ย <coughs> นะครับ พวกมีญาณเยอะ พวกเรียกเก่งๆนั่นแหละ พวกเนี้ยนะ แต่ว่าพอใช้ญาณพวกเหมือนคนบ้าเลยนะ คนบ้าบางคนใช้ญาณเยอะเกินไปก็หลอนเป็นกลายเป็นจิตจิตจิตเภทไปอย่างเงี้ยเยอะนะ โรงพยาบาลหนองหินก็บอกโอ้วัดร่มโพนี่จิตเภทผู้ป่วยจิตเภทเยอะนะ เพราะว่าอะไรมันใช้ญาณครับมันใช้ญาณนะก็เลยโดนเข้าไป นั่นคือไม่ต้องไปสนใจนะครับคลายตัวมันเองมาเรื่อยๆนะ ใครรู้ใครอยากรู้ว่าคลายตัวมันเองมาเรื่อยๆเป็นไงนะก็เข้ามาในช่อง ร่มโพธิธรรมก็ได้นะครับนะ หรือไปที่ช่องร่มโพสีก็ได้ไปฟังหลวงพ่อนะ นั่นแหละเดี๋ยวก็จะรู้เองว่าเป็นยังไงนะครับแต่ไม่ใช่การอัดแล้วระเบิดอัดแล้วระเบิดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับมันเป็น เป็นเรื่องเด็กเล่น <laughs> เด็กเล่นนะเด็กเล่นไม่ใช่เรื่องวิเศษนะครับ ของจริงคือมันคลายตลอดสายนะไม่ต้องระเบิดอะไรเลยนะ โอเคนะวันนี้ก็จบนะเรื่องจิตระเบิดเนี่ยนะโอเคครับนี่ครับ